ตำรวจและทหารขอให้ตัวแทนพรรคเพื่อไทยมายืนยันกับผู้สื่อข่าว ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มีกำหนดแถลงข่าว หลังสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ลงมติถอดถอน
ไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ย มีการแถลงข่าว ซึ่งกำหนดจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการตั้งวอลลุ่มหรือไม่ได้มีการที่จะมาแถลงข่าวแต่อย่างใด นะครับ ซึ่ง การแถลงข่าวบางครั้งอาจจะต่อการที่จะเป็นเรื่องของ ฝ่าฝืนกฎอัยการศึก ซึ่งเราก็รับฟังทางคสช.ซึ่งได้ส่งตัวแทนมา
ท่านยืนยันเรื่องสู้คดีไหมครับว่าจะสู้คดีโดยไม่หนีเนี่ยยืนยันไหมครับ แค่นี้ครับ ยืนยันไหมครับท่านยืนยันเรื่องสู้คดีไหมครับ
ยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคือนักการเมืองคนแรกที่ถูกถอดถอน
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติให้ถอดถอน นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรด้วยคะแนนเสียง 190 คะแนน
ระหว่างการแถลงปิดคดีถอดถอนจากกรณีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวต่อสนช.วันนี้ เธอตั้งคำถาม โครงการใหญ่ขนาดนี้มากล่าวหาคนคนเดียวเป็นธรรมหรือไม่ สุดท้ายเป็นเธอที่ถูกสนช.ถอดถอนเพียงลำพัง ขณะที่อดีตประธานสองสภารอด
ที่ไม่ถอดถอนคุณนิคม120คะแนน ที่ไม่ถอดถอนคุณสมศักดิ์115คะแนน มีความใกล้เคียงกัน ผมจึงประเมินว่าส่วนหนึ่ง เขาเห็นว่า ด้วยข้อกฎหมายแล้วไปไม่ได้ เมื่อข้อกฎหมายไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องถอดถอนไม่ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องพิจารณาว่า คุณสมศักดิ์คุณนิคมเนี่ย ได้ทำอย่างนั้นเนี่ยจริงหรือเปล่า การพิจารณาปัญหาของ ว่าคุณยิ่งลักษณ์กระทำผิดหรือไม่ จึงตกไปอยู่ที่ปัญหาข้อเท็จจริง เกือบทั้งหมด ที่ผมประเมินอย่างนี้ นะครับที่ผมประเมินอย่างนี้ นะครับ ปัญหาที่คุณยิ่งลักษณ์อ้างว่าถอดถอนแล้ว3 ครั้ง มาถอดทำไมอีกนะครับ มันได้รับการอธิบายด้วยหลักกฎหมายที่ มีคดีต่างๆเกิดขึ้นทำนองเดียวนี้มาแล้ว นะครับ ดังนั้น สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยท่านฟังแล้วก็เข้าใจท่านประเมินได้ถูกว่าสิ่งใดคือปัญหากฎหมายที่ยังหลงเหลืออยู่สิ่งใดเป็นปัญหากฎหมายที่มันเคลียร์แล้วมันชัดแล้ว นะครับ
ประธานสนช.ยืนยันการลงมติทั้ง3สำนวนสนช.ใช้ดุลยพินิจอย่างอิสระ ไม่มีการบังคับจูงใจไม่มีเลสไน แต่สำหรับบุคคลที่ต้องเว้นวรรคการเมือง5 ปีออกแถลงการย้ำความบริสุทธิ์ประกาศต่อสู้ถึงที่สุด เธอระบุว่าประชาธิปไตยไทยตายไปแล้วพร้อมกับหลักนิติธรรม แต่ขบวนการทำลายล้างยังมีอยู่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือโคลนนิ่งของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกผู้พี่ที่ถูกรัฐประหารปี 2549 เธอถูกจารึกชื่อลงในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยปี 2554 เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศ ก่อนต้องพ้นจากอำนาจเพราะการรัฐประหารโดยคสช.เมื่อปีก่อน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเธอณวันนี้ คือนักการเมืองคนแรกที่ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง Hataikarn Treesuwan Amarin ทีวี รายงาน